ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมา ปลูกเพาะชำฟางตุ้งที่ย่าสั่งซื้อมา เนี่ยที่ลงคลิปวันนั้นฟางตุ้งทั้งสองซองได้หน่อยเดียวเอง มีเม็ดหน่อยเดียวสองซองนี่ก็ได้นิดเดียว ย่าจะเอา ใบไม้รองก้นก่อน เพราะว่าพอดินมันร่วงอะ เอาใบไม้รองก้น ใบก้ามปู รองก้นก่อน รองก้นซะหน่อย แล้วก็เสร็จแล้วก็จะเอาดินมูลไส้เดือนใส่ เนี่ย เอาดินมูลไส้เดือนใส่ เสียงจะมีเสียงรบกวนน่ะ เพราะว่ามาถ่ายหน้าบ้าน เขาก็จะพูดกันเสียงดัง เนี่ย มูลไส้เดือนใส่กับปุ๋ยใบไม้ ปุ๋ยหมักใบไม้ ผสมกันไว้แล้ว เนี่ย คือเอาใบไม้ลงก้นเฉยๆ แค่นี้เดี๋ยวย่าจะ โรย คือโรยจะไม่กบ จะกดไปเฉยๆ ไปดูซิว่า เขาจะดัน เที่ยวที่แล้วกบแล้วเขาดันขึ้นไม่ค่อยไหว เดี๋ยวเอามีดก่อน เอามีดตัดเลย เนี่ยมือลื่นไม่ค่อยจะออก เสียงดังอ่ะข้างบ้านคุยกันเสียงดังเนี่ย นี่ มันได้หน่อยเดียวเอง คงต้องโรยสองซองอ่ะ เดี๋ยวไว้พอขึ้นแล้วเราก็แงะปลูกบ้าง แงะปลูกบ้าง เอามีดนั่น เนี่ย สองซองพอ ย่าชอบกินฟางตุ้งอันนี้เป็นฟางตุ้งฮ่องเต้อ่ะ ฟางตุ้งฮ่องเต้ ไปย่าสั่งไปอ่ะแต่เขาเขียนมาฟางตุ้งเฉยเลยแต่ย่าสั่งไปฟางตุ้งฮ่องเต้แต่ได้ดูก่อน เขาเอามาผิดหรือเปล่า เนี่ยย่าก็จะแค่นี้แหละเอาอันนี้กบไปไม่เอาดินกบละ เดี๋ยวหนาแน่นแล้วเขาขึ้นไม่ค่อยได้ เอาแค่นี้ เพราะ เที่ยวที่แล้วกบแล้วเขาขึ้นไม่ค่อยได้ เอาแค่นี้ อันนี้ก็เอาน้ำลดก็เสร็จ เดี๋ยวเอาน้ำมาลดหน่อย เที่ยวนี้จะไม่เอาอะไรคุมเลย จะลองไม่เอาฟางคุมดูบ้างที่มันจะเป็นไง นี่รดน้ำไปเลย จะไม่เอาฟางคุม มันต้องทดลอง ว่าไม่เอาฟางคุมแล้วเขาขึ้นมาเขาจะล้มเขาจะอะไรไหม เอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพอขึ้นมาแล้วเราก็เอาดินนั่นใส่อีกทีแล้วเราก็แงะเอาไปปลูกที่อื่นก่อน อันเนี้ย วันนี้ก็มาเพาะขึ้นช่ายจ้ะ เอาคลิปสั้นๆแค่นี้ละค่ะ เนี่ยแล้วย่าเดี๋ยวย่าจะรดน้ำต้นไม้ละ เนี่ยย่าก็คงจะเอาคลิปสั้นๆแค่นี้ วันนี้เพาะกระถางเดียว วันนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ย่าด้วยนะคะ ดูโคให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ